มีอาบน้ำมนต์ก็อยากมาอาบก็ไม่คิดว่าจะเสริมดวงได้ขนาดนี้ ถ้าจะเน้นๆก็คือโชคลาภแต่ก่อนเราเคยได้น้อยกว่านี้แต่นี้มันได้6หลักขึ้น
อาๆ
พูดถึงนะตั้งแต่ปีใหม่มานะ6หลักตลอด ตั้งแต่อาบมารู้สึกว่าเดือนละ2ครั้งก็ได้2ครั้งดอนใหญ่นะเป็นครั้งที่10แล้วมาอาบน้ำมนต์เที่ยวนี้เที่ยวที่6เห็นมีอาบน้ำมนต์ก็อยากมาอาบก็ไม่คิดว่าจะเสริมดวงได้ขนาดนี้ ถ้าจะเน้นๆก็คือโชคลาภแต่ก่อนเราเคยได้น้อยกว่านี้แต่นี้มันได้6หลักขึ้น
อาๆ
พูดถึงนะตั้งแต่ปีใหม่มานะ6หลักตลอดเป็นประจำตั้งแต่อาบมารู้สึกว่าเดือนละ2ครั้งก็ได้2ครั้ง เมื่อวันที่ผ่านมาได้200,000กว่า
มีเคล็ดยังไง
จะบอกยังไงก็คือก็เห็นคนอื่นเขามาไหว้เราก็มาไหว้ซื้อข้าวสารซื้อกาแฟ ซื้อน้ำซื้ออะไรมาถวาย เราได้เราก็มาทำได้ก็มาทำมันก็ต่อเนื่องต่อเนื่องมาตลอด มันถึงช่วงจังหวะด้วยมาถ้าคนไหนยังไม่ได้คิดว่าอุ้ยไม่ไปหรอกไม่ได้อย่าคิดอย่างนั้นเราคิดว่าเราทำเก็บเล็กผสมน้อยอ่ะเดี๋ยวถึงเวลาเราก็จะได้เอง
สั่งสมบุญกุศลเรื่อยๆ
จริง ใช่อันนั้นเรื่องจริงนะถ้าเราทำอุ้ยไม่ได้ไม่ไปหรอกไม่ทำอันนี้อย่าคิดมันเป็นกรรมกับตัวเอง
ต้องบอกอย่างงี้บางคนเขาอาจจะไม่ได้ได้เหมือนเราแหละเออมันก็แล้วแต่
ค่ะ ใช่
บุญกรรมวาสนาเนาะถ้าตามความเชื่อทางเหตุและผลทางความเชื่อเนาะมันต้องเป็นแบบนั้น
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ทุกคนจะมานะคะต้องมาด้วยใจจริงๆนะเรามากราบมาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราต้องขอจากใจเราอย่าหวังผลตอบแทนเราต้องขอด้วยจริงใจจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วท่านก็จะได้